Rainbow Cute Channel
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาอยู่กับช่อง Rainbow Cute Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่ก็จะพาน้องๆมาแต่งร้านคาเฟ่ซาริโอกัน ปกติเราก็จะแต่งเป็นบ้านซาริโอนะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้เราจะแต่งเป็นคาเฟ่เนาะแล้วก็คาเฟ่ของเราเนี่ยก็คือจะรวมทุกตัวเลยนะคะ อยู่ในคาเฟ่นี้ ไม่ว่าจะมีน้องคิตตี้ ไข่ขี้เกียจ เบสมารุไมเมโลดี้แล้วก็น้องคุโรมิค่ะทุกคน งั้นไปดูคาเฟ่ของพี่กันดีกว่าเนาะว่าจะหน้าตาเป็นยังไงไปกันเลย ตึกที่พี่ใช้นะคะก็จะเป็นตึกเดิมเลยเนาะย่านการค้าตึกสีเขียวๆโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนคาเฟ่ที่รวมไปด้วยเจ้าน้องคิตตี้แล้วก็กูเดทามะ ตรงที่นั่งทานนะคะ พี่ก็จะใช้เป็นโซฟาของแพ็คเจ้าน้องคิตตี้แบบนี้เลย พี่ก็คือชอบโต๊ะคิตตี้นี้มากนะคะ ทุกคนมันน่ารักมากๆ มีป้ายน้ำให้ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีโต๊ะติดผนังอีกหนึ่งอัน อย่าลืมใส่พรมเจ้าน้องคิตตี้แบบนี้เข้าไปด้วยค่ะทุกคน มันก็จะได้เข้ากับธีมร้านใช่ไหมนี่แล้วก็ใส่เก้าอี้สีแดงเข้าไปด้วยนะคะ ทั้งหมด 3 ตัวแบบนี้เลย ข้างบนพี่ก็จะตกแต่งด้วยไฟคิตตี้แบบนี้เลยนะคะ ไฟกลมๆเนาะ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นไฟ LED ที่เป็นรูปขวดน้ำแบบนี้นะคะ ต่อมาโซนหน้าร้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแคชเชียร์ นี่ก็จะมีโต๊ะคิดเงินนะคะ โต๊ะข้างหลังก็จะเป็นโต๊ะทำอาหารของพนักงาน หรือว่าโต๊ะเสิร์ฟอาหารนะคะทุกคน แล้วก็ตรงผนังเราก็จะมีขนมต่างๆเยอะแยะมากมายเลย มีโปสเตอร์เมนูให้ด้วยจ้า นี่ก็จะเป็น Hello Kitty นะคะ แล้วก็พี่จะใส่ถังขยะไปให้ด้วยเนาะ เผื่อแบบลูกค้าทานเสร็จก็สามารถเอาจานเอาถาดมาเก็บไว้ตรงนี้ได้เลย มีตู้กดขนมของเจ้ากูเดทามาด้วยค่ะทุกคนนี่เลย แล้วก็จะมีตู้กดน้ำของน้อง Hello Kitty ส่วนโซนเล็กๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนที่นั่งอีกหนึ่งโซนเนาะ แต่ว่าจะเป็นแบบว่าสีเหลืองนะคะ มันก็จะได้ตัดกันกับสีแดง มีโต๊ะห่อกลับบ้านให้ด้วยนะคะ เผื่อใครแบบอยากซื้อไปทานที่บ้านเนาะ ก็สามารถมาห่อตรงนี้ได้เลย ส่วนตรงกระจกนะคะ ก็จะมีป้ายเมนูแล้วก็ป้าย open ข้างบนก็จะเป็นป้ายไฟนะคะ รูปดาวแบบนี้เลยเนาะ อันนี้พี่ก็ชอบใช้ ส่วนร้านของเรานะคะ ก็จะมีป๊อปคอร์นให้ทานด้วย แล้วก็อย่าลืมใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ เซ็นเซอร์หน้าประตูเนาะ ส่วนฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นคาเฟ่ที่น้องคุโรมิกับน้อง My Melody นะคะ รวมกัน ห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องทานขนมค่ะทุกคน พี่ก็จะแต่งเป็นธีมน้องคุโรมิ อันนี้เราก็ใส่โซฟาเจ้าน้องคุโรมิไปเลยแบบนี้จุกๆ แล้วก็อย่าลืมโต๊ะ ในห้องนี้นะคะก็จะมีที่นั่งทานขนมเนาะก็ทั้งหมด2ที่เท่านั้นนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้พี่จะใส่เป็นพรมน้องคุโรมิเหมือนกัน ส่วนบนผนังนะคะก็จะเป็นที่ติดโปสเตอร์แบบนี้เลยเนาะเผื่อแบบลูกค้ามาถ่ายรูปหรือว่ามาไอ้นี่นะคะ ก็สามารถมาติดโปสเตอร์ หรือว่ามาเอาโปสเตอร์ตรงนี้ได้เหมือนกัน ข้างบนก็จะเป็นไฟ LED สีชมพูแบบนี้เลยจะได้เข้ากับโทนร้านมากยิ่งขึ้น ส่วนหน้าร้านนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแคชเชียร์เหมือนกันเนาะ ในห้องนี้พี่ก็จะแต่งเป็นธีมสีชมพูนะคะ ก็จะได้เข้ากับน้อง My Melody ตรงตู้กระจกพี่ก็จะทำเหมือนฝั่งนู้นเลยนะคะ จะมีพวกเมนูอาหารเมนูขนมต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นชั้นวางขนม ชั้นวางของให้สำหรับพนักงาน เผื่อแบบลูกค้าสั่งใช่ไหมก็สามารถมาหยิบถาดหยิบอะไรตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วนี่ค่ะทุกคนภูมิใจนำเสนอมากตู้เค้กของเรา ร้านนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบว่าของหวานนะคะ พวกน้ำชงต่างๆ แล้วก็พวกเค้ก เมนูร้านนี้จะบอกว่าแบบน่าทานมากๆ ถูกใจสายอ้วนสุดๆ แล้วก็จะมีพวกวาฟเฟิลอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ต่อไปตรงผนังนะคะ พี่ก็จะแต่งเป็นผ้าม่านสีชมพูแบบนี้เนาะ ก็จะได้เข้าสีกับน้อง My Melody เหมือนกัน พี่ก็จะเพิ่มโต๊ะอีกหนึ่งตัวนะคะ ไว้ให้สำหรับมานั่งเล่นนั่งทานขนมตรงนี้ได้เหมือนกัน นี่เลยก็คือชอบร้านนี้มากๆเลยนะคะ โดยที่ชอบที่สุดก็จะเป็นขนมเค้กมันน่าทานมากๆ ส่วนโซนนี้นะคะ โซนนี้ก็ไม่ได้เป็นโซนของกินนะ แต่ว่าจะเป็นโซนของเล่น ก็จะมีพวกตู้เกมนะคะของเจ้าแบดมารู้นี่จะมีทั้งตู้เกมนะคะ แล้วก็จะมีทีวีที่เขาเล่นเป็นอะไรนะทุกคนเป็นเกมเพลย์ที่เขามา dance ตรงนี้ได้อะนี่โซนนี้ก็คือน้องๆน่าจะชอบกันนะคะ เวลามาคาเฟ่แล้วแบบมีโซนของเล่นใช่ไหม มีเทมโบลีนให้น้องๆมากระโดดเด้งดึงเด้งดึงตรงนี้ได้ด้วยจ้า ต่อไปพี่ก็จะมีตุ๊กตาเจ้าน้องเบสมารู้แบบนี้เลยเนาะ ข้างบนก็จะใส่เป็นไฟแบบนี้ รู้สึกว่ามันยังโล่งนะคะ พี่ก็จะใส่เป็นต้นไม้ห้อยๆ ซึ่งแบบว่าต้นนี้ก็คือใช้แทบทุกหลังเลย ส่วนข้างหลังนะคะ พี่ก็จะใส่เป็นผ้าม่านสีขาวแบบนี้เลยเนาะ เพราะว่ามันดูโล่งๆไปนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคน โดยรวมก็จะมีประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดู finish ทุกห้องกันดีกว่านะคะ ว่าทั้งหมดจะเป็นยังไงบ้าง ไปเลย